Love, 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 love,
Yeah.
love, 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 love.
There's nothing you can do that can't be done. There's nothing you can sing that can't be sung. Nothing you can say, but you can learn how to play the game. It's easy. Oh, there's nothing you can make that can't be made. No one you can save that can't be saved. Nothing you can do, but you can learn how to be in time. It's easy. All you need is love. All you need is love. All you need is
สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับรายการศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะจากรายการหัวใจยังเต้นที่ออกอากาศทางไทย PBS นะคะนำเสนอเรื่องราวของกลุ่มคนที่มีความฝัน แม้ร่างกายจะไม่พร้อมแต่ไม่เคยยอมแพ้นะคะ เพราะว่าหัวใจยังเต้นค่ะ ตอนนี้ค่ะใกล้เวลาที่พวกเขาจะได้มีคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกของตัวเองแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกับตัวแทนผู้ควบคุมดนตรีนะคะ รวมถึงตัวแทนนักร้องแล้วก็ตัวแทนของวงนี้ค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณอภิชาสุขแสงเพชรค่ะ ท่านที่2คุณวุฒิวงศ์สรรเสริญทั้งสองท่านเป็นผู้ควบคุมดนตรีนะคะ ท่านถัดมาค่ะ คุณกฤษณะรักนาคนะคะ นักร้องนำแล้วก็เบสค่ะ อีกท่านหนึ่งคุณสิรินคำแถลง นักร้องนำสวัสดีทั้ง4 ท่านค่ะ
สวัสดีครับ
รายการออกอากาศมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ หัวใจยังเต้นออกอากาศทุกวันเสาร์ 5:30 นทางไทย PBS นะคะ feedback ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างอาถามกลุ่มที่ดูแลทางเรื่องการควบคุมดนตรีก่อนนะคะ คุณต๋องกับคุณวุฒิ
เท่าที่ผมทราบมาก็มีผลตอบรับที่ดีมีผู้ติดตามในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ทางคุณ
วุฒิละจ๊ะ
วุฒิค่ะ วุฒิ <laughs> ละจ้า
<laughs> ก็เป็นรายการที่ผม feedback ออกมาเขาก็อาจจะบอกว่าผมกับพี่ต๋องดูดุไปอะไรเงี้ย
อ๋อนั่นคือ feedback ของเราใช่ไหมคะแล้วเรายอมรับไหมคะ
ใช่ครับ
หรือว่าอันนั้นตัดออกแล้วอันนั้นคือดูดุน้อยที่สุดแล้ว
ก็ ใช่ ไม่ครับจริงๆแล้วมันอาจจะบอกทำให้เราคือระหว่างถ่ายทำเนี่ยจริงๆเรามีช่วงเวลาที่สนุกตลกกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็แบบถ้าเอาเนื้อหาของรายการที่จะต้องถ่ายทอดออกมาเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะอยู่ในช่วงที่เราค่อนข้างจะเข้มมากเพราะว่าต้องการความมีวินัยในการซ้อมในการอะไรเงี้ยมากก็จะตัดออกมาให้โชว์แต่ว่าระหว่างถ่ายทำเนี่ยก็จะมีความสนุกสนานเกิดขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะคือความจริงทั้งสองท่านไม่ได้ดุแบบในรายการแต่ว่าดุกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ไหมเก่ง
อันนี้
คุณเก่งคนนี้
ต้องถามกันเอง
ต้องถามทั้งสองท่าน จริงๆแล้วสนุกสนานใช่ไหมคะเบื้องหลังก็คือสนุก
ค่ะสนุกค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ได้ดุแบบนั้นใช่ไหมคะคุณเก่งคะ
ก็โอเคครับ
โอ้โหตอบ
แสดงว่านี่โดนบังคับแสดงว่าดุจริง
ใช่ประหยัดถ้อยคำในการให้คำจำกัดความมากพอสมควรเลยนะคะ
อืม
มี feedback หมายถึงว่ามีใครมาพูดอะไรให้เราฟังหลังจากรายการออกอากาศไปบ้างไหมหรือว่าได้เห็นตาม Facebook หรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ค่ะก็มีทาง Facebook ค่ะก็ มีแฟนเพจของรายการจะกดไลค์ให้แล้วก็คอมเมนต์อยู่ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างมีแฟนเพจของรายการแล้วก็มีคนติดตามเราก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการด้วย
ก็รู้สึกดีใจนะคะว่ายังมีคนยังติดตามเราอยู่อะค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
เขินเขินไหมแรกๆที่แบบ
ก็เขินเหมือนกันค่ะ
ก็เขินเหมือนกันความรู้สึกวันแรกจนถึงวันนี้ตัวเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็จากวันแรกที่เข้ามาก็ยังไม่ค่อยมีความมั่นใจสักเท่าไหร่อะค่ะแต่วันนี้รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นนะคะ
ค่ะ จริงไหมคะทั้งสองท่าน
จริงค่ะ
เขาถามพี่ว่าจริงไหม จริงครับจริงครับน้องนี้ก็ครั้งแรกที่มาร้องเพลงก็อาจจะแบบไม่กล้าที่จะออกเสียงไม่กล้าที่จะไงเพราะว่าอาจเขาผมเดาว่าเขาฟังเสียงนักร้องคนอื่นๆเขารู้สึกว่าตัวเองแบบจะทำได้เหรอจะได้เหรอแต่ว่าเมื่อเขาฝึกฝนอย่างจริงจังอย่างแบบอย่างในปริมาณที่เยอะขึ้นเนี่ยเขาก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งแบบความมั่นใจก็เกิดขึ้นเรื่อยๆครับ
<laughs> จริงใช่ไหมคะ เป็นอย่างนั้นไหมคะแรกๆเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอคะที่แบบรู้สึกว่าคนอื่นโอ้โหเสียงขั้นเทพพลังเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่
จริงค่ะ จริงค่ะเพราะว่าทุกคนน่ะมีความสามารถมากกว่าหนึ่งอะค่ะร้องเพลงได้เล่นดนตรีได้มากกว่าหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
หนูรู้สึกว่าหนูแบบอายมากเลย
เรามีความสามารถหนึ่งเดียวนั่นก็คือร้องเพลง
หนึ่งเดียวเท่านั้น
นะคะแต่ว่าเราก็ทำได้นะคะมาทางคุณเก่งบ้างนะคะคุณเก่งสุดหล่อของเรา เป็นยังไงบ้างกับผลตอบรับจากรายการหัวใจยังเต้นคะ
ก็คือผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเน็ตเท่าไหร่นี่ครับก็
ค่ะ
<coughs> มักจะ ก็จะได้ยินจากคนอื่นเนี่ยจากวินมอไซค์แซวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ก็บางทีเดินออกมา
ส่วนใหญ่เขาแซวว่าไงคะ
รูปหล่อ
สวัสดีจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือไม่ก็คือ เหมือนกับว่าคนที่เขาไม่รู้จักเขาก็จะรู้จักเราบางทีมีโอกาสได้เจอกันแถวบ้านเขาก็จะ อาจจะไม่เคยมาทักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เขาก็จะมาทักแล้วก็มาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็เลยได้คนรู้จักมากขึ้นนะคะบางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วแต่ไม่มีโอกาสได้พูดคุย
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอได้ออกรายการก็เลยกลายเป็นมีบทสนทนาด้วยกันเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
นะคะอันนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้ด้วยใช่ไหมคะคุณต๋องคุณวุฒิคือบางคนเนี่ยได้ความมั่นใจ มากขึ้นบางคนได้คนที่เป็นคนรู้จักแล้วก็คุ้นเคยมากขึ้นผ่านหน้าจอทีวี
คือว่ามันเป็นผลเพราะมีมากกว่านี้นะฮะ ในทีมงานระหว่างที่ซ้อมดนตรีกันก็จะมีพูดถึงเรื่องการยืนการเต้นการออกท่าทางมันก็เกี่ยวกับข้องกับที่พลอยได้มาถึงบุคลิกภาพต่างๆในการใช้ชีวิตในการอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันนะครับนี่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดหมายว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราก็คิดว่าเขาแค่มาซ้อมดนตรีแต่ว่าหลังจากการซ้อมดนตรีสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นเองด้วย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ยืนยันได้จริงๆคุณผู้ชมคะเพราะว่าทางคุณเก่งเนี่ยนะคะตอนก่อนจะเข้ารายการมืออาชีพมากจะเช็คตลอดว่าผมนั่งอย่างนี้โอเคไหมครับนั่งเท่านี้หล่อหรือยังอันนี้เป็นเรื่องที่สมควรที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของการดูแลบุคลิกภาพของตัวเองเมื่อออก
ครับผม
ครับ
หน้าจอนะคะตอนนี้เป็นขั้นมืออาชีพแล้วนะคะต้องมีการเช็คก่อน
ครับ
<laughs> ว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างนะคะก่อนออกจอนะคะ
ปกติเก่งก็เป๊ะอยู่แล้วครับ
อ๋อปกติเป๊ะอยู่แล้ว
เป็นคนที่แต่งตัวเป๊ะที่สุดใน นักร้องในนักดนตรีทั้งหมด
ก็ดูเน็กไทสิ
นี่มาทุกซ้อมมาทุกครั้งเป็นอย่างนี้นะฮะ
อ๋อแต่ว่า เก่งผมเพิ่งรู้ไม่นานว่าเก่งมีเหตุผลนะครับ
วะ ทำไมคะเหตุผลคืออะไรคะ
เหตุผลของเก่งคือการเข้าสังคมมันต้องดูสุภาพดูเรียบร้อย
อ๋อ
มันเป็นการบ่งบอกนิสัยของเขา
ว่าถ้าเข้าสังคมจะต้องดูเรียบร้อยแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่เข้าสังคมเรียบร้อยไหม
ที่
ก็เป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้ว
คะ
นี่คือเขาพูดว่าไอ้เล่าให้พี่ก็ฟังใช่ว่าทำไมถึงเริ่มต้นใส่สูทใส่เนคไทแบบนี้
พูดน้อย
ทำไมคะ
อ๋อก็คือเหมือนกับ